โอเคครับ อุปกรณ์ของช่างไฟนะฮะ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างฮะอ่าเดี๋ยวถอดออกมาวางเลยฮะ อ่า แนะนำอุปกรณ์กันหน่อยครับ
นี่ไขควงครับ มันจะมีแบนกับกลมครับ
ไขควง
ครับ
ไขควงแบนกับไขควงแฉกนะฮะ
ครับ คีมขาแดงครับ
คีม
มี
อันนี้เอาไปเอาไว้อะไรฮะ ตัด
ตัวตัดสายไฟครับ มีตัวใหญ่ตัวเล็กครับ
ตัวใหญ่ตัวเล็กโอเค อะไรฮะ
คีมตัวนี้ก็ตัดสายไฟครับ คีมปากแบนครับ
อ่า คีมปากนกแก้ว
ครับ
ครับต่อมาก็มีอะไรฮะ
คีมปากแหลมไว้ที่ที่มันทำแบบทำมุมยากๆนะครับ
อืมคีมปากแหลมนะฮะ
ครับ
มีอะไรอีกครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวตัดสายไฟอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวตัดสายไฟ
ครับ อันนี้ใช้ดีกว่าครับ
โอ้นี่ตัวตัดไฟ
แต่เวลาตัดตัดเฉยๆครับ เวลาปอกก็ต้องครับคมมากครับ
อันนี้คมเลยใช่ไหมเนี่ย
เวลาปอกให้เราต้องเอาคัตเตอร์ปอกครับ
โอ้ มีคัตเตอร์อีกนะฮะ
ครับ
มีอะไรอีกครับเนี่ย
คีมตัวนี้ครับ คีม แจเลื่อนครับ
โอ้แจเลื่อน
ไว้เวลาขันน็อตขึ้นเสาไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงครับ
โอ้ครับ ต่อมามีอะไรอีกฮะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ยิบย่อย
ครับ ตลับเมตรไว้ด้วยครับเวลาเราจะใช้กี่เมตรกี่เมตรเราต้องมีเราไว้สำหรับ
ตลับเมตร
ของเอวเราครับ
โอเค
ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไขควงครับ
นี่ไขควงนี่ไขควง
มันจะมี check lamp เขาเรียก check lamp นะครับ
เช็คแลน
ตัวนี้สามารถ วัดใช้กระแสไฟและแรงดึงดูดจากมือกันครับ
อืม
มันจะมีแสงไฟในในนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้เขาเรียกตรวจสายไฟไขควงตาทิพย์ครับเขาเรียก
ครับ
ถ้ามันขาดชำรุดตรงไหนมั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 นจะหยุดร้องครับ
เช็คไฟเช็คเช็คไฟแบบ มันมันร้องเลยใช่ไหม อืม
นี่มันจะออกอย่างนี้มันจะร้องติ๊กติ๊กติ๊กครับ
โอเค ครับอะไรครับเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ครับมีแต่ไขควง
อันนี้ก็อุปกรณ์ option ไอ้ต่างๆที่
ครับ เวลา
เอาไว้
สีเมจิเราไว้ไว้หมายสายไฟครับ
ครับ อ๋อตีกิฟ
ครับ
อะไรอีกครับเนี่ย
หมดแล้วครับ
หมดแล้วปากกา
ครับ
หมดแล้วใช่ไหมอันนี้อันนี้นี่อ๋อ
ใบคัตเตอร์ครับ
ไดคัตเตอร์
ครับ
อันนี้ก็ อะไรเงี้ยเขาเรียกอะไร
สตาร์เตอร์ครับ
คัตเตอร์อ๋ออันนี้ตัวต่อ
ครับ ตัวต่อสายไฟข้อต่อสายไฟครับ
ต่อสายไฟ
มันจะมีสองรุ่นครับ ตัวนี้ใช้ใช้น็อตมีน็อตครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อตัวนี้ตัวตัวกดเอาเลย
กดเราครับกดเรากดเราแล้วก็เสียบสายไฟเข้ารูเลยครับ แล้วก็ปล่อยคืนแล้วก็แน่นเลยครับ
ครับ อืม
ก็มีแค่นี้นะครับ
นี่ครับหลักๆก็จะมีแค่นี้นะฮะในอุปกรณ์ที่ของเอวช่างไฟอยู่ทุกวันนี้นะฮะ นี่นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ อยากให้แนะนำเครื่องมือชิ้นไหนก็ คอมเมนต์ด้านล่างมาเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ